โอเค สวัสดีครับ Touring Maker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ขอส่งผลงานล่าสุดไปอีกหนึ่งลำนะครับ วันนี้ก็เป็นคิวของเรียกว่าเป็นหนุ่มใหญ่นะครับจากประเทศลาดพร้าว นะครับหนุ่มใหญ่จากประเทศลาดพร้าวคันนี้นะครับ เป็นลูกค้าเก่าแล้วก็เก่านะวันนี้แล้วก็กลับมานะครับใช้บริการกันอีกครั้ง วันนี้ขออนุญาตมาจัดชุด combo set นะครับชุด combo set ชุดนี้อร่อยรับประกันความ กรอบนะครับ หอมหวานนะกินคล่องนะขี่แล้วจะรู้สึกฟินถ้าใส่ชุดนี้เข้าไปนะครับ ชุด combo set ของชุดของหนุ่มประเทศลาดพร้าวคันนี้เนี่ยใส่อะไรกันไปบ้าง เรามานั่งไล่เรียงกันเลยครับผมอ่ะรายการแรกก่อนเลย นะครับ มันกลายเป็น signature ไปแล้วว่าถ้าเป็นรถสาย touring นะครับ แล้วเป็นสาย touring ที่เน้นวิ่งทางไกลเน้นวิ่งต่างจังหวัด สิ่งที่ต้องมีก็คือตัวนี้นะครับแนะนำนะครับชิลหน้า GIVI Italy นะครับ ตรงรุ่น 350 ย้ำนะครับว่ามันคือของตรงรุ่น Forza 350 นะครับ ไม่ต้องแปลงไม่ต้องทำขายึดใดๆทั้งสิ้น สามารถที่จะใส่กับตัว ตำแหน่งเดิมแล้วก็น็อตเดิมได้เลยนะครับผมใสๆกริบกริบมองทะลุชิลได้เลยนะครับ แข็งแรงแล้วก็ตัดลมได้ดี ส่วนตัวผมสูง 168อยากต้อง ตะแบงเสียง แข่งกับฝนหน่อยนะผมสูง 168 นะครับ ก็สามารถที่จะนั่งแล้วก็มองเห็นได้เป็นอย่างดี มองทะลุและก็เวลาติดตั้ง ยังสามารถที่จะเลื่อนขึ้นนะครับเลื่อนลงปกติ นะครับใช้งานปกติเลย ที่ผมว่า ต้องแชร์ได้นะนี่ก่อน นะครับใช้งานได้ดีจริงนะเป็นของที่ถือว่าจำเป็นสำหรับสาย touring เข้าไปใกล้นิดนึงเสียงมันไม่ได้ยิน อีกหนึ่งชิ้น เป็นเขาเรียกอะไรจุดสำคัญที่ถือว่าติดตั้งตัวที่ยึดโทรศัพท์หรือตัว GPS แล้วมันสามารถดูได้เห็นชัดเจนนะครับ แต่มันแอบสั่นนิดนึงนะเพื่อนนะอันนี้ต้องฝากไว้เป็นข้อคิดนะครับ สิ่งนี้ครับเราเรียกว่าบาร์หลังชิล นะครับบาร์หลังชิลตัวนี้เป็นของตรงรุ่น Forza 350 เช่นกัน ซึ่งอยากจะย้ำว่าเวลาที่เพื่อนสั่งนะครับต้องบอกด้วยว่าเป็น Forza 350 เพราะ Forza 350 กับ Forza 300 Gen 2 ใส่กันไม่ได้นะสำหรับจุดนี้ จุดยึดเขาต่างกัน นะครับ ตัวบาร์หลังชิลตัวนี้เป็นงานของ Revolution นี่นะครับ ติดตั้งแล้วก็สามารถยัดอุปกรณ์ได้อีกนะครับ ถัดมาตรงบาร์หลังชิลแล้วเนี่ยนะครับ ตรงบริเวณนี้เราเรียกว่าบาร์กลางแฮนด์อาจจะมองแบบนี้หนึ่งเดี๋ยวผมขยับให้ปุ๊บมาเอานี้ก่อนชิ้นนี้ก่อนชิ้นนี้เราเรียกบาร์กลางแฮนด์นะครับเมื่อใส่บาร์กลางแฮนด์เข้าไปแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะติดที่ยึดโทรศัพท์ได้ตัวยึดโทรศัพท์ตัวนี้เนี่ยก็เป็นงานของ KAPPA ITALY นะครับตัวนี้ถือว่าเป็นตัวท็อปอีกตัวหนึ่งเลยทีเดียวนะครับที่เราเลือกคัดสรรมาให้กับเพื่อนๆของเรา ตัว body ของเขาเนี่ย นะครับจะเป็นซิปกันน้ำในระดับหนึ่งทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ย นะครับ เขาจะให้ ถุงคลุมกันฝนมาอีกชั้นหนึ่งโอเคให้มาด้วยอีกชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็เวลาใช้งานเราก็แค่เอาตัวโทรศัพท์วางเข้าไปข้างใน นะแล้วก็ touch screen ได้ปกติแต่สิ่งสำคัญคือ เข้าไปใกล้นิดนึง โทรศัพท์ของเราเนี่ยจะต้องเป็นโทรศัพท์ที่ไม่ใส่ฟิล์มแบบกระจกนะไม่ใช่ฟิล์มแบบกระจกนะเพื่อนนะเราปิดฟิตก่อนปึ๊บนี่ครับตัวนี้เป็นตัวยึดโทรศัพท์แบบปลดเร็วเหมาะมากๆกับการเดินทางไกลนี่ฮะแค่กดปุ่ม ปึ๊บฝนตกพอดีเลยปึ๊บนี่วางเข้าไปนะครับกดปุ่มครับ มาพร้อมกับสาย safety เกิดเหตุอะไรขึ้นมาหรือเราใส่ไม่แน่นไม่เข้าที่เนี่ยตัวนี้ก็จะไม่หลุดไปไหนจะยังอยู่บนรถของเรานั่นเองนะครับมือก็ใส่ปึ๊บเข้าไปเดี๋ยวขออนุญาตขยับรถนิดนึง เดี๋ยวฝนนิดนึง ในส่วนของ ไปกันต่อนะครับสำหรับคอนโซลหน้าเนี่ยนะครับตัว บาร์ นะครับมีเรียกว่ามีบาร์มีอุปกรณ์เยอะแยะนะครับของจำเป็นที่สาย touring ต้องมีอย่างตะขอ นะครับตะขอแขวนตัวนี้เราเรียกว่าตะขอแขวน robot นะครับมันคล้ายๆหุ่นยนต์นะครับพับเก็บได้ครับ สวยงามเป็นงานอลูมิเนียม CNC ของ GTR ตรงรุ่น Forza 350 Forza 300 Gen 2 ใส่ได้ครับ ถัดมาทางด้านขวาเป็นอะแดปเตอร์ชิ้นนี้นะชิ้นนี้ก่อนนะ ชิ้นนี้นะครับเราเรียกว่าบาร์อะแดปเตอร์ที่วางแก้วนะครับเราทำมาเฉพาะ Forza โดยเฉพาะสำหรับชิ้นนี้หน้าตาแบบนี้นะครับให้มันเข้ารูปและเป็นขายึดที่มันไม่ทำให้แก้วเนี่ยมันสั่นเด็กๆนะครับจะได้เวลาเรากินกาแฟจะได้ไม่ใช่กาแฟปั่นนะก็เป็นกาแฟปกตินะครับ ติดเมื่อมีอะแดปเตอร์ที่วางแก้วแล้วเราติดที่วางแก้วของ Motowolf ที่เป็นรุ่นแบบปรับระดับ ตัวนี้เป็นงาน Motowolf แท้ๆครับนี่ฮะปรับระดับ ใส่กับน้ำเครื่องดื่มกระป๋องล็อกเรียบร้อยได้ใส่แก้วกาแฟได้เลยนะครับ ติดตั้งโดยอาศัยน็อตสแตนเลสไซส์ยาวพิเศษนะ รวมไปถึงตัวบูชนะครับตัวบูชที่เราทำพิเศษให้เฉพาะ Forza ด้วยนะครับอ่ะถัดมาอีกนิดนึงนะเป็นของจำเป็นสำหรับสายมุดอันนี้สำหรับสายมุดปึ๊บ นี่ครับก็จะเป็นขาอะแดปเตอร์ ตัวขาอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับเราทำให้เป็นงานของ Panther เราทำมาเพื่อ Forza 350 โดยเฉพาะเพื่อให้มายึดกระจกมองไกลแบบนี้ นี่นะครับเวลาที่เราใช้งานในเมืองขี่มองไกลแล้วก็มุดตัวนี้ดูได้แบบปกติเลยถ้าเราเอาไว้ขี่เดินทางไกล ตัวกระจกเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นกระจกที่ช่วยนะครับช่วยดูเรื่องของรถที่อยู่ในมุมอับนะครับ อันนี้ก็ทุลักทุเลกันนิดนึงสำหรับวันนี้นะครับฝนตกฟ้ากระหน่ำถึงไปนัดเองนิดนึง ลงไหนลงไหนลงไหน ทีนี้นะครับลูกค้าติดตั้งไปสักพักหนึ่งแล้วแล้วก็วันนี้เรามารีวิวสั้นๆนะครับตัวนี้เป็นกระเป๋านะกระเป๋า SC25 เป็นกระเป๋าของแคสรหัสของเขาจะเป็น SC25 นะครับตัวนี้เรามีรีวิวแยกต่างหากนะครับถ้าเพื่อนๆอยากดูรายละเอียดของเขาทักมาเดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้นะอันนี้ถือว่ามีประโยชน์มากกับสายเดินทางที่ มีของกระจุกกระจิกนะครับเวลาเรานั่งเนี่ย นะเวลาเรานั่งเนี่ยของเฉยอะไรก็แต่หยิบได้สะดวกเลย ครับหยิบนู่นหยิบนี่ได้เลยนะครับแล้วก็ตัวที่ตัวบนของกระเป๋าเนี่ยมันเป็นแผ่นพลาสติกและมีทัชสกรีนได้กรณีที่เราอยากจะใส่ iPad เอาไว้ดูแผนลงแผนที่ก็แล้วแต่มีใส่ได้เลยนะครับ เวลาจะปลดออกก็ง่ายๆครับ กดสลับ กดสลับกดสลับ3จุด นะครับหรือนี่ฮะ ดึงออกได้เลยหรือเราจะล็อกมันแค่จุดนี้จุดเดียวแล้วก็ล็อกแค่ ตัวนี้ก็ทำได้ ครับทั้งหมดเป็นการแปะตีตุ๊กแกเป็นกาวสองหน้าไม่มีผลแล้วก็ไม่ต้องเจาะชุดสีแต่อย่างใดนะครับสามารถสั่งไปแล้วก็ติดตั้งกันเองได้เลยนะครับ ถัดมาครับ ชิ้นนี้นะครับเป็นงาน Crash Bar ของ Panther นะครับงาน Panther เนี่ยเหมาะมากๆกับคนที่อาจจะไม่อยากได้ Crash Bar แบบอลังการงานสร้างหรือ Crash Bar ตัวเต็มของ SRC ที่เราติดตั้งเยอะมากให้กับ Forza นะครับผมแต่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับ Panther สำหรับคนที่ชอบอะไรที่เรียบง่ายตัวนี้แนะนำครับ ตัว Crash Bar ของ Panther นะครับติดตั้งอยู่บนแผ่น พื้นนะครับแผ่นพื้นวางเท้าของ GTR นะครับติดตั้งแล้วมันจะสวยแล้วก็จะดูหรูขึ้นมาประมาณ 3-4 เบอร์เลยทีเดียวนี่ฮะ ไม่มีอุปสรรคกับการติด การสไลด์การล้มของเจ้า GTR ด้วยนะครับสามารถที่จะวางได้เลยแบบนี้ครับ ถัดมา ถือว่าเป็นพระเอกของงานในวันนี้เลยนะครับก็คือชุดปี๊บอลูมิเนียม 55 ลิตรนะครับที่ ติดตั้งที่พักแขนแล้วเรียบร้อยแบบนี้นี่ นะครับอันนี้เจ้าของเขาจะเอาไว้เรียกว่าเอาไว้นอนชิลๆชายหาด นะคันนี้ไม่มีคนซ้อนนะคันนี้ไม่มีคนซ้อนเอาไว้นอนชิลๆชายหาดนะครับเอาไปเที่ยวชายหาดนอนชิลๆนอนชิลยังไงก็คือขึ้นไปนั่งเอาขาวางพาดเลยแล้วก็เอาแขน วางได้เลยนะครับใช้งานได้จริง นี่ครับที่พักแขน ติดตั้งเบาะพิงเรียบร้อยครับติดตั้งอยู่บน rack ท้ายอ่ะเข้ามาใกล้นิดนึง ตัว rack ท้ายตัวนี้เป็นงานของอลูมิเนียม CNC งานของ GTR นะครับ rack ของ GTR ตัวขาวเขาจะเป็นอลูมิเนียมแบบนี้ครับ ในอนาคตคันนี้สามารถติดตั้ง rack ข้างเป็นปี๊บข้างของ Panther ได้เลยไม่ต้องซื้อ rack หรือไม่ต้องเปลี่ยน rack เพิ่มสั่งเฉพาะชุดข้างเพิ่มได้เลยครับผมโดยจำเป็นจะต้องเปลี่ยนตัวกันตกตัวนี้ฮะ นะครับให้เป็นของรุ่น300นะครับเพราะว่าตัว350เขาเป็นพลาสติกแล้วก็ไม่มีรูมาให้นี่นะครับปึ๊บรอๆแบบนี้ ความจุ55ลิตรใส่ได้ประมาณไหนดูภายในกันนิดนึงครับ นี่ฮะ มันสามารถที่จะใส่หมวกกันน็อกเต็มใบแล้วก็มีแก๊ปอย่างเงี้ยใส่ได้เลยนะครับภายในจะระบุตัว inner มาให้ที่ตัวฝาแล้วก็ที่ตัว body เช่นกันนะครับนี่ วางให้เห็นแบบนี้เลยนะครับสายรัดกันกระแทกให้มาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานแบบนี้ ใช้งานเหมือนกระเป๋าเดินทางเลยพวกนี้ดึงออกมาทำความสะอาดได้หมดเลยนะ เนี่ยดึงมาได้เลยนะครับ เรียกว่าครบ เรียกว่าคุ้มนะครับกับ combo set ครบชุดนี้นะครับเป็น Touring Combo อีกหนึ่งรายการอีกหนึ่งรายการแต่กล้องก็ลืมไปไม่เตือนพี่แน่ บางคน นะครับชีวิตคุณ จะดีขึ้นไปอีก 3-4 เบอร์โดยใช้บังโคลนในนะครับเวลาล้างรถ นะครับจะปวดหัวน้อยลงนะฮะจะปวดหัวน้อยลงเพราะว่ามันช่วยกันโคลนได้ดีจริงๆใครล้างรถเองจะเข้าใจ นะครับใครล้างรถเองเข้าใจแต่ สำหรับตัวบังโคลนในตัวนี้เวลาติดตั้งเนี่ยจำเป็นจะต้องเจาะชุดเขาเรียกอะไร ตรงตำแหน่งที่เขาให้ติดตั้งเนี่ยมันจะมีตำแหน่งหนึ่งที่ต้องเจาะรูนะครับตัวนี้ป่ะกล้องใช่ไหม ตัวนี้ที่ผมชี้นะครับ เข้าไปด้วยกัน ต้องเจาะรูซึ่งถ้าเพื่อนๆไม่มีอุปกรณ์พิเศษที่มันเป็น เราใช้เป็นอะไรนะเราใช้เป็นตะขอไอ้สว่าน
สว่าน
ตัวเตี้ยใช่ไหมตัวเล็กใช่ไหม เราใช้สว่านตัวเล็กมันก็เลยเจาะได้ง่ายโดยไม่ต้องรื้อ U-box แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีเครื่องมือเนี่ยจำเป็นจริงๆที่ต้องรื้อ U-box ขึ้นมาแล้วก็เจาะเป็นแนวดิ่ง โอเค ทางที่ดีก็สั่งที่ร้าน Touring Edition ติดตั้งให้ได้ครับผม โอเคสนนราคาทั้งเซ็ต combo set เซตนี้ทั้งเซ็ตนะครับ พิเศษวันนี้นะครับตั้งแต่ combo set คุณแถมน้ำกล่องนึงด้วย <laughs> อ้าวสนนราคาเดี๋ยวใส่ไปให้ใต้โพสต์เหมือนเดิมขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมครับมีอะไรเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ